ถามก่อนว่าที่ออกเนี่ยเพราะไม่อยากออกหรือว่าออกตามเพื่อน
หรือมี ก็คืออยู่ตำรวจผมไม่ก็ไม่ได้ทำอะไรขนาดนั้นไงก็ไม่ได้ขยันแบบไล่เคสบ่อย ก็ไปฟาร์มข้างนอกดีกว่าไหมอย่างเงี้ย
อืม เหตุผลหลักๆที่ออกเพราะอะไร
ก็ เบื่อด้วย ผมโดนแทงโคตรบ่อยอ่ะ
620นะ
อ่า มีเพลงอะไรบ้างวะ
พี่สาวอะไรให้น้องอ่ะ อ๋อขอบคุณฮะ
มึงตื่นสมองมาทำงาน
อ๋อที่ลุงยืมใช่ปะ
หึ
โอเค
ไว้
นี่ผมเปล่า
เออ
ลุงอยู่ไหนอะ
อยู่ตู้ มีอะไรไป
พวกผมจะพวกผมจะเอาตำรวจกัน
ใช่เหรอ
ใช่
ตอนนี้เลยเหรอ
ก็เดี๋ยวรอ รับโบนัสเสร็จแล้วออกกันนะ
ทำไมถึงออกกันนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังซิมีอะไรเกิดอะไรขึ้น
ก็ แบบมีก็ออกไง
อ่ะแม่มึงก็ออกด้วย
มีออกพอมีออกแล้วพวกผมก็มาคิดกันว่าเอ้ยยังไงดีวะ
อืม ทำไมแม่มึงถึงออกอ่ะขอบคุณของขวัญด้วยครับ
ไม่รู้เขาก็พวก
ขอบคุณของขวัญนะครับขอบคุณปืนปืนชนะวาฮาอายูด้วยครับผมขอบคุณครับ
พี่เผือกอ่ะ พี่เผือกก็จะออกพวกพี่มายุงก็ออกอะไรเงี้ยอย่างเงี้ย มีก็เลยว่าเออออก
อ่ะเดี๋ยวกูถามคำถามเดียวเลยเผือกออกวะ
เขาบอกเขาจะออก
อืม
แต่ไม่แน่ใจนะ
โอเค
แต่มีไอ้มีออกแน่นอน
อืมอันนี้มึงก็คุยกับกูแล้วเขาคุยกับกูแล้ว
พวกผม พวกผมก็เลยเอ้ย ถ้ามีออกเอาไงดีพวกเรา เพราะว่า จะออกไปฟาร์มข้างนอกดีไหมหรือไง
อืม
แต่ไอซิกอะมันคือมันตังค์มันได้เยอะอยู่แล้วต่อเดือนนะไอต่อครึ่งชั่วโมงมันได้เยอะมันจะออกทำไมผมก็ถาม
อืม อืม อืมอืม
มันบอกว่ามันอยากออกมันก็แล้วพอไอซิกออกแฟนมันก็ต้องออก
อืม อ่ะถูก
แล้วไอรินก็ออก
อืม
เหลือผมกับพี่หลุย
อืม
ผมก็จะออกเหมือนกัน
อืม ถามก่อนว่าที่ออกเนี่ยเพราะไม่อยากออกหรือว่าออกตามเพื่อน
พี่หลุยมี ก็คืออยู่ตำรวจผมไม่ก็ไม่ได้ทำอะไรขนาดนั้นไงก็ไม่ได้ขยันแบบไล่เคสบ่อย ก็ไปฟาร์มข้างนอกดีกว่าไหมอย่างเงี้ย
อืม เหตุผลหลักๆที่ออกเพราะอะไร
ก็ เบื่อด้วย ผมโดนแทงโคตรบ่อยอ่ะ
ก็คือเบื่อเบื่อเบื่อคือเบื่อที่เราเหมารวมถูกไหม
คือแบบเขาเหมารวมตำรวจ เออ
อืม
ก็เลยแบบ ออกตำรวจดีกว่าเว้ยก็ไปฟาร์มข้างนอกดีกว่า
อืม อืม ก็คือแบบเป็นแล้วมันไม่มีความสุขก็ขอไปเป็นประชาชนแล้วกันประมาณนี้
ใช่ ใช่ ลุงว่าดีไหม
อืม
ไปเป็นประชาชน
อันนี้มองในมุมลุงนะ อย่าหาว่าสอนเลย หนึ่งอ่ะมันไม่แปลกหรอกเว้ย
เหนื่อย เหนื่อยใช่ไหม
ไม่มันไม่แปลกหรอกว่าที่คนเขาจะเหมารวมพวกมึงอ่ะ มันก็เหมือนกับการที่สมมุติว่ามึงตั้งแก๊งแก๊งหนึ่งมา
คือตอนเนี้ย อ่า
เขามีเรื่องกับมึง เขาไม่พูดหรอกว่าเขามีเรื่องกับไอ้กัสเขาก็พูดว่าเขามีเรื่องกับแก๊งมึงถูกปะ
แล้วก็เหมารวมแก๊ง อ่าฮะ
เออ สุดท้ายอ่ะคนแม่งชอบพูดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเป็นเรื่องส่วนตัวไม่เอาเรื่องแก๊งมายุ่งแต่สุดท้ายตีกันก็ต้องเอาเรื่องแก๊งมายุ่ง
ใช่
ถูกไหม
แล้วพวกผมก็จะออก
อืม
กันประมาณวันจันทร์หรอกก็แหละ
วันจันทร์
วันจันทร์
จริงๆอ่ะถามว่าพวกเองผิดไหมที่จะออกมันก็ไม่ผิดอะไรหรอกมันก็เป็นสิ่งของพวกเอง
ออก อืม
เออแล้วคือถามว่าไอ้เรื่องเหมารวมเนี่ยอันนี้เข้าใจไปเป็นพี่พี่ก็เซ็งเราไม่ได้ทำอะไรผิดอะเนาะแต่ทำไมเราต้องมันโดนแบบโดนล่วงกับมันวะ
อืม อืมอืมอืม ใช่ใช่
อะไรเงี้ยอยากให้มองในมุมกลับกันทำไมเราไม่ลอง เปลี่ยนนิสัยเพื่อนในกรมดูบ้าง
ไมาคือผมจะ
เพราะบางครั้งอ่ะอันนี้พูดตรงๆเลย บางครั้งเนี่ยเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ใจเว้ย
อืม
คำว่าใส่ใจในที่นี้คือการใส่ใจคนที่เขามาร้องเรียนว่าเจอแบบนี้มา
อือฮึ
แต่คือมึงก็ไม่ได้ไปเจอกับเขาไงมึงเลยไม่รู้สึกว่าเขารู้สึกยังไงปะ แต่กับดอมเนี่ย
ใช่
เรารู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นคนยังไงถูกไหมมันไม่แปลกเว้ยที่มันจะมีเรื่องเกิดขึ้นทุกๆวันทุกๆวันมีคนมาร้องเรียนทุกๆวันทุกๆวันแต่แค่ไม่มีใครคิดจะไปพูดกับมันหรือไปปรับนิสัยมันจนสุดท้ายเรื่องมันก็เกิดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนแล้วสุดท้ายมันก็โดนเหมารวม
ใช่ลุง
แล้วถามว่าพวกมึงผิดไหมพวกมึงไม่ผิดอันนี้พูดตรงๆเลยว่าพวกมึงไม่ผิด แต่ถ้าพูดกันตามตรงอ่ะถ้าว่าพวกมึงออกมาแล้วเขารู้ว่าพวกมึงออกใช่ปะ คนจองกันถิ่นพวกมึงอยู่แล้วเว้ย หนึ่งในนั้นนะไม่ใช่พวกกูหรอก
อ่า
พูดกันตามตรงก็คือไม่ใช่พวกกูหรอกแต่ว่า
มันมัน มันไม่มีแก๊งไหนอันนี้กับพวกผมนะ
กูไม่ สามารถพูดได้ หมายถึงอะไร หมายถึงอะไรหมายถึงว่าไม่มีใครจองถึงพวกมึง
ผมเห็นเอา ไม่ผมออกมาก็ไม่ได้มีศัตรูที่ไหนนะก็ไม่มี
อาควาก็พูดแบบนี้ตอนแรก
อะไรกับใคร แล้วโดนแล้วไงต่อ
ก็โดนคาตีนอยู่ 2 ชั่วโมงไง
พี่แกโดนอะไร พี่อากว่าเหรอ
เออถามอาควาสิ
สรุปแกออกแล้วเหรอ
แกเขาไม่ได้ออกเขาพักร้อนมากับไอ้จี้ตอนนั้นน่ะ
อ๋อ
อืม
โดนใครทำอ่ะ
สุดท้ายอ่ะมึงไม่โดนตีโดนอะไรมึงก็โดนถ่ายเงินเว้ย มันต้องมึงต้องโดนอะไรสักอย่างเว้ยแล้วมึงจะไม่ได้โดนคนคนเดียวเว้ย
อ่าฮะ
อืมแต่ถ้าเกิดว่ามึงอยู่ตรงนั้นแล้วไม่มีความสุขอ่ะมึงก็แค่ออกมาแล้วก็ อาจจะลำบากแค่ช่วงแรกช่วงหนึ่งแต่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งคนก็ลืม
ใช่ แต่ออกเยอะมากอะลุงออกเป็นสิบอะ
อืมแล้วเขาคุยกับดำยัง
เขายังไม่คุยเลย
แต่พี่เชื่อได้แต่พี่เชื่อว่าถ้าจะออกกับพี่ดำไม่ว่าหรอกพี่ดำเขาเคารพการตัดสินใจของพวกมึงอยู่แล้ว
ใช่ ออกกันเยอะอะแล้วแบบ มันมีแต่ไอซิกออกเงี้ยคือแบบตัวหลักๆไล่เคสมีพวกไอซิกพวกเจหลี่พวกอะไรเงี้ยแต่เขาออกหมดเลยอะ
อือฮึ อืม
ก็ไม่รู้ว่าตำรวจจะยังไงต่อ
ก็ถามก่อนว่าที่มึงเข้ามาเนี่ยวีซ่ามึงเป็นวีซ่าตำรวจหรือวีซ่าประชาชน
วีซ่าตำรวจ
เป็นวีซ่าตำรวจ
ใช่แล้ว
ออกได้ไหมวะเนี่ย
ออกก็เขาบอกให้ทำงานประมาณ3 เดือนอะถึงจะออกเป็นประชาชนได้
ไอ้ฮันเตอร์ก็ทำงานเกิน3 เดือนทำไมมันโดนปลดวะ
ใช่เหรอ
เออ
เห็นพี่เหมยบอกว่าถ้าเป็น3 เดือนแล้วถ้าจะเป็นลาออกประชาชนเป็นก็ทำได้
ไม่รู้อะเรื่องนี้พี่ไม่รู้แต่ว่าคือแค่งงว่าตอนไอ้ฮันเตอร์กับไอ้เขียวอะที่รอบที่แล้วมันออกกับพร้อมแนโนะใช่ไหม
อ่าฮะ
ที่มันออกมาแล้วมันมาอยู่สภาเนี่ยมันกลับโดนปลดก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อืม
อันนี้พี่ก็ฟังมานะพี่ก็ไม่รู้หรอกจริงเท็จเป็นไง
เดี๋ยวต้อง อ่า
แต่แค่รู้แค่ว่าฮันเตอร์มันหายไปเลยอะรู้แค่เนี้ย
อ้าว ก็ต้องรอดูอีกทีแล้วกันว่าเขาว่าไง ผมก็ต้องคุยคุยก่อนอย่างเดียว
ถ้ามึงจะออกอะกูขออย่างเดียวเลยถ้ามึงจะออกอะ ขอให้มึงออกเพราะว่ามึงอยากออกอย่าออกเพราะว่าตามคนอื่นเว้ย เพราะถ้าเกิดว่ามึงเพราะถ้าเกิดว่ามึงแบบว่ายังใช้ชีวิตตามคนอื่นอะสุดท้ายมึงก็ยังต้องพึ่งคนอื่นอยู่เสมอมึงจะอยู่กับตัวเองไม่ได้มึงจะอยู่ด้วยตัวคนเดียวไม่ได้ เข้าใจที่พูดใช่ปะ
ใช่
มึงโตแล้วเว้ยกัส
ผมไม่ออกว่ามันเป็นอย่างเงี้ยมันชอบเหมารวมแล้วเวลาผมไปพูดอะไรก็ ไม่ค่อยมีใครฟังเท่าไหร่ในกรม
มึงอะไรอะพูดกับใครในกรมอะ
ก็พูดกับ ดอมพูดกับอะไรอย่างเงี้ยมันก็
คำ power มึงน้อยคำพูดมึงไม่มีน้ำหนักมันไม่แปลกหรอกที่คนเขาจะไม่ฟังมึงลองมายศลองดิ
เออออ โอ้ย
เออมึงลองมายศรองผบดิยศผบหรือว่ายศแค่ยศสารวัตรก็ได้ คนก็ฟังมึง
ซิกบอกรอผู้กำกับมันยังไม่พูดเลย
มันไม่พูดมันไม่พูดหรือมันไม่ฟัง
มันไม่พูดมันไม่สนใจมันไล่เคสอย่างเดียว
ไอ้ดอมอะนะ
ไม่ไอซิก
ก็ใช่ไงมันก็ไม่ได้ผิดที่ใครมันก็ผิดที่ซีกทั้งนั้นอ่ะถูกไหมล่ะ ถูกไหมสุดท้ายซิกไม่พูดแล้วใครจะพูดได้อะยศใหญ่ยศใหญ่ไม่พูดแล้วใครจะพูดได้ให้เรียนตำรวจไปพูดอะมันคงฟังหรอกถูกไหมล่ะ
เออ นี่ก็ออกกันหมดเลยใหญ่ๆออกหมดทุกคน
ก็หลักๆเพราะว่าโดนเหมารวมก็เลยเซ็นกันถูกไหม
ใช่เห็นมีพูดงั้นนะ ที่ต้องปล่อยก็ออกออกออกเยอะเลยอ่ะไม่รู้ ว่าเขาจะออกกันจริงหรือออกกันเล่นๆ แต่มีนี่ออกจริงๆใช่ไหมเขามาคุยกับลุงใช่ไหม
อืม อืมมีมึงจะออกแต่กูบอกมีมึงไว้แล้วว่าถ้ามีมึงออกกับมีมึงเหนื่อย กูพูดมันคิดไปแล้ว
แน่นอนอ่ะ แหมไม่ค่อยจะเข้าเวร
อืม แล้วใครโทรมา
ฮัลโหลลุง
เออมีคนโทรมาเมื่อกี้ นั่นแหละเว้ยสุดท้ายตัดสินใจเอาเว้ยอยากบังคับ แล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุข
อ่าฮะ
แค่นั้นเลยตัดสินใจดีๆคุยกับหลายๆคนก่อนเอา ไอ้เฮียนี่เป็นควยอะไรวะหนาวะเย็ดแม่มึงจะโทรเฮียหนาวะไอ้สัตว์ ไป
ที่งัด ใกล้หมดละ
โอเคเดี๋ยวพี่เอาไปให้น้องเดี๋ยวไปเติม
เดี๋ยวตอนนี้ผมมาได้เหรอ
งั้นไปก่อน
พักกินข้าวแป๊บ
เออ ตอนเราแบบพี่ก๊อตผมโอเคนะ ก๊อตไหนวะ โหลยก๊อต
ฮัลโหลลุง
มีตังค์เท่าไหร่
ฮะ
มีตังค์เท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้5,000
พูดจริงนะเว้ย
อ่า
ตอนมึงเข้าไปอ่ะมึงไม่มีอะไรตอนมึงออกมามึงก็ต้องไม่มีอะไร
อ่าฮะ
เลข646น้อง
อ่ะ
ใช่ เราอย่าไปยึดติดเว้ยเงินที่มันได้มาจากตำรวจอ่ะถ้ามึงออกตำรวจอ่ะมึงก็ไม่สมควรใช้มันเว้ย
ใช่ไหม
ใช่เลข646โอนมา
รอตอนเย็นหน่อยได้ไหม
เท่าไหร่ถ้าตอนเย็นเท่าไหร่กูถาม
ให้ตอนเย็น10,000
โอเคเหมือนตอนเย็นมึงนะ ตอนเย็นกี่โมงคุยกันก่อนกี่โมง
อ่า ก็ตอนพักรอลาพักร้อนไง
พักร้อนอะไร
ก็ต้องรอละตอนลาพักร้อนไง
เอาคือมึงจะพักร้อนก่อนค่อยออกเงี้ยเหรอ
ไม่พวกผมอะไม่พวกผมออกกันวันจันทร์ต้อง รับโบนัสอะกันวันจันทร์
อ่า
ก็คือลาพักร้อนอะคือลาพักร้อนครอบครัวไงลุงลืมแล้วเหรอ
อ๋อ
6 โมงอ่ะลุงลืมแล้วนะ6 โมงนี้ลาพักร้อน
ลืม ลืมงานเยอะแต่คืออันเนี้ยพูดก่อนว่าเรื่องครอบครัวอาจจะไปไม่ได้แล้ว มึงรู้ใช่ไหมว่ากูเจอใคร
เจอใคร
เจอบีซีไอสัตว์
วันไหน
วันที่19ต้องฟาร์มของรอต้องฟาร์มของรอแล้วไอ้เหี้ย
แล้ว แล้ว แล้วหลานๆให้เงิน10,000 ก็ต้องไปไหม
เอางี้ดีกว่ากูรู้แล้วเดี๋ยวกูพาพวกมึงไปเที่ยวในที่ของกูดีกว่าเอาปะ
ไปเที่ยวไหนไปพาไปฟาร์มเหรอ
เออ เดี๋ยวพาไปเที่ยวในที่ของกู
อย่าบอกว่าไปให้เขาโดนกระทืบนะ
เฮ้ยไม่มีกระทืบไปกูมีกระทืบไงถูกปะ
ไม่จะ
60เอางี้ดีกว่า
พาไปไหน
กูขอ 4:30 10,000นะครึ่งชั่วโมง
ไม่มาลาพักร้อน5 โมง
แล้วมันต้องแล้วมึงก็โอนมาก่อนสิไอ้เหี้ย
ตังค์ในธนาคารมีอยู่5,000
เอางี้เดี๋ยวก่อน ในครอบครัวเรามีใครอยู่บ้าง
ฮะ ซิกหลุยแล้วก็ไอริน
มึงเรียกรวมให้หน่อยดิเราเจอมึงไปหาที่ที่รวมมึงไปหาที่
คือ โคตรเยอะไม่ลุงโคตรเยอะครอบครัวเราโคตรเยอะ
มึงไปหา ใช่เหรออยู่ดีก็งอกขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเหรอ
ไอซิกมีลูก
โหไอ้เหี้ยนี่ลูกเยอะซะด้วย
อ่ะ ไอรินก็มีลูกอ่ะ
เอางี้มึงเรียกครอบครัวเราทั้งหมดไปเจอที่ที่หนึ่งแล้วส่ง GPS ให้กูเดี๋ยวกูไปแค่นี้
ตอนนี้เหรอ
ตอนนี้
โอเค
โอเค อยากแม่กูอยากรู้เหมือนกันกูครอบครัวกูมีใครบ้างวะไอ้เหี้ยหน้าหีไอ้สาวครอบครัวกูมีใครบ้างวะ กูท้อว่ะดู แค่เรื่องกูก็ท้อไปแล้ว ไอ้พวกเฮียนี่เอาเรื่องมาให้กูหนักใจอีกบ้าวะสัตว์